แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชน 69 จังหวัดทั่วประเทศค่ะคุณผู้ชม ล่าสุดนะคะสำหรับการช่วยเหลือมีการประกาศผ่านราชกิจจานุเบกษา ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรถือว่าเป็นข่าวดีมากๆ วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตาม 69 จังหวัดประกาศให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือแล้วใครบ้างได้รับสิทธิ์ติดตามกันเลยค่ะ
มีข่าวดีมาบอกจากกรมที่ดินนะครับสำหรับโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินปี 69 ใครอยากได้โฉนดที่ดินต้องฟังนะครับสำหรับ 69 จังหวัดได้แก่ จังหวัดกระบี่ กาญจนบุรี กาฬสินธุ์ กำแพงเพชร ขอนแก่น จันทบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ชัยนาท ชัยภูมิ ชุมพร เชียงราย เชียงใหม่ ตรัง ตราด ตาก นครนายก นครปฐม นครพนม นครราชสีมา นครศรีธรรมราช นครสวรรค์ นราธิวาส น่าน บึงกาฬ บุรีรัมย์ ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี ปัตตานี พระนครศรีอยุธยา พังงา พัทลุง พิจิตร พิษณุโลก เพชรบุรี เพชรบูรณ์ แพร่ พะเยา มหาสารคาม มุกดาหาร ยะลา ยโสธร ร้อยเอ็ด ระนอง ระยอง ราชบุรี ลพบุรี ลำปาง ลำพูน เลย ศรีสะเกษ สกลนคร สงขลา สตูล สระแก้ว สระบุรี สิงห์บุรี สุโขทัย สุพรรณบุรี สุราษฎร์ธานี สุรินทร์ หนองคาย หนองบัวลำพู อ่างทอง อุดรธานี อุทัยธานี อุตรดิตถ์ อุบลราชธานี และจังหวัดที่ 69 อำนาจเจริญนะครับ ยินดีด้วยนะครับ ส่วนจะต้องเตรียมตัวยังไง ก็คอยรับฟังข่าวสารจากกรมที่ดินนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชน คนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ เอาละค่ะ ประกาศอย่างเป็นทางการสำหรับพี่น้องประชาชนที่รอคอยการเดินหน้าโครงการสำรวจดินนะคะ หรือว่าการออกโฉนดที่ดินค่ะคุณผู้ชมในปี 2569 ปี 2569 ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการผ่านราชกิจจานุเบกษาทั้งหมด 69 จังหวัดนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ติดตามข้อมูลข่าวสารในขณะนี้สามารถไปลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ในการออกโฉนดที่ดินในการเดินสำรวจที่ดินได้ค่ะนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะคะสำหรับกรมที่ดินค่ะ ที่แจ้งข่าวในเรื่องของการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินในเขตจังหวัดดังกล่าวนะคะ ทั้งนี้จะไม่รวมในพื้นที่ที่ทางราชการได้มีการจำแนกให้เป็นป่าถาวรแล้วก็ที่ดินต้องห้ามที่ออกโฉนดที่ดินตามข้อ 14 แห่งกฎกระทรวงฉบับที่ 43 ด้วยค่ะคุณผู้ชมเอาละค่ะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในการเดินสำรวจที่ดินในครั้งนี้ค่ะ ของกรมที่ดินผ่านโครงการสำรวจออกโฉนดที่ดิน ปี 2569 69 จังหวัดนะคะ สามารถไปลงทะเบียนรับสิทธิ์แล้วก็มีการประกาศกระทรวงมหาดไทยนะคะ ของกรมที่ดินได้เลยค่ะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องของการกำหนดจังหวัดที่มีการสำรวจรางวัดในการทำแผนพื้นที่เพื่อออกโฉนดที่ดิน ให้กับพี่น้องประชาชนประจำปี 2569 นะคะ ก็จะมีจังหวัดกระบี่ค่ะ กาญจนบุรี กาฬสินธุ์ค่ะ กำแพงเพชรนะคะ ขอนแก่น จันทบุรีค่ะคุณผู้ชม จังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดชลบุรี จังหวัดชัยนาท จังหวัดชัยภูมินะคะ จังหวัดชุมพร จังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดตรัง จังหวัดตราด จังหวัดตากนะคะ จังหวัดนครนายกค่ะ จังหวัดนครปฐม จังหวัดนครพนม จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดพิจิตรนะคะ แล้วก็จังหวัดชัยนาทค่ะ จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดปัตตานี จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ จังหวัดพังงา จังหวัดพัทลุง จังหวัดพิจิตร จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดแพร่ จังหวัดพะเยานะคะ จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดยะลา จังหวัดยโสธร จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดระนอง จังหวัดระยอง จังหวัดราชบุรีค่ะ จังหวัดลพบุรีนะคะ จังหวัดลำปาง จังหวัดลำพูน จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดสกลนคร จังหวัดสงขลา จังหวัดสตูล จังหวัดสระแก้ว จังหวัดสระบุรี แล้วก็จังหวัดสิงห์บุรี รวมไปถึงพี่น้องประชาชนที่รอคอยการออกโฉนดที่ดิน หรือว่าสำรวจโฉนดที่ดินที่จังหวัดสุโขทัย สุพรรณบุรี สุราษฎร์ธานี สุรินทร์ หนองคาย หนองบัวลำพูนะคะ จังหวัดอ่างทอง จังหวัดอุดรธานี จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ เอาละค่ะ ใครมีปัญหาในเรื่องของการออกโฉนดที่ดิน โครงการสำรวจออกโฉนดที่ดินมาแล้วนะคะ ในปี 2569 สามารถติดต่อได้นะคะที่กรมที่ดินในส่วนของสำนักงานที่ดินในพื้นที่ตั้งแปลงปลูกของท่านลงทะเบียนไว้ก่อน แล้วก็จะมีการแจ้งรายละเอียดให้ทราบ ผ่านผู้นำชุมชนอีกครั้งหนึ่งว่าจะทำการสำรวจรังวัดในช่วงวันไหนเดือนไหน และในส่วนของการช่วยเหลือในครั้งนี้ ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการจากกระทรวงมหาดไทยแล้วค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ